สวัสดีครับผมเวลสร้างนะครับ วันนี้ก็ มีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับ ก็มาทำคันนี้ต่อนะครับคราวนี้ก็ได้ทำชุดหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่จริงๆก็ยังไม่เสร็จครับมีอีก2จุดที่จะต้องยึดมาให้ดูนะครับ อันนี้ยึด rack พวงมาลัยตัวใหม่นะครับผม เดี๋ยวจะเอางานเก่าให้ดูนะครับ งานคู่ตัวจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นงานตัวนี้ ซึ่งงานตัวนี้คือมันไม่มีหูยึดครับมันใช้วิธีการหนีบนะครับแล้วก็ซีซีสูงขนาดนี้วิธีการหนีบน่าจะไม่ work นะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็น rack ตัวนี้ครับ มาดู rack ตัวนี้ข้อพิเศษคือมาให้ดูนะครับดูตรง ต่อเข้าไป นะครับมันจะมีหูยึด นี่ครับมันจะมีหูยึด หูทั้งหมด3หูนะครับผม เห็นไหมโอเคอย่างนี้แหละ มันจะมีอยู่3หูนะครับ คือเราสามารถเชื่อมยึดได้เลยความแข็งแรงนะครับ 100% นะครับแข็งแรงกว่าตัวที่หนีบแน่นอนเดี๋ยวผมจะให้มาดูองศาการเลี้ยวนะครับผมอย่างนี้ องศาการเลี้ยวนะครับผมจะหักสุดนะครับ ครับผมหักสุดได้ไม่ติดนะครับผม นี่พวงมาลัยหักได้สุดนะครับ ช่วงจังหวะของแหลกตรงนี้นะครับจะตรงกันหมดนะครับผมจะเป็นระนาบเดียวกันนะครับ จับระนาบใหม่นะครับให้ตรงกันนะครับ เพื่อประสิทธิภาพของแหลกใช้งานให้สูงสุดนะครับผม นี่เลี้ยวง่ายนะครับแหลกตัวนี้ ตอนนี้ก็ติดตั้งหูแหลกไป1ตัวนะครับเหลืออีก2หูนะครับตรงนี้ผมก็จะยึดทั้ง3หูครบหมดเลยนะครับแต่ผมคิดอยู่ว่าผมจะทำขายึดยังไงให้มันดูสวยนะครับให้มันดูแบบว่า ไม่ดูตรงเกินไปนะครับผมจะออกแบบใหม่นะครับตัวนี้อันนี้ยึดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตั้งตัวนี้ใหม่ ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นงานที่ว่าแก้ไขนิดนึงนะครับแต่ ชิ้นนี้อันนี้มาทดสอบก่อนเราได้ความยาวจากนี่จนถึงนี่นะครับตอนนี้เรารู้สเปคแล้วนะครับผมว่ายาวเท่าไหร่แล้วเราสั่งชิ้นใหม่นะครับผมสั่งงานใหม่แต่ตัวนี้ก็คือทดลองไปก่อนนะครับ ก็คือเชื่อมไปก่อน ให้ดูนะครับองศาการเลี้ยว ให้ดูข้างๆให้ดูใต้ล้อมากดลง โอเค ดูนะครับผมสามารถเลี้ยวได้สุดนะครับ เลี้ยวได้สุดเลย ตีโค้งได้วงกว้างนะครับ ล้อหักได้สุดนะครับไม่ติดซุ้มนะครับแล้วดึงกลับง่ายครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะ มาดูครับ เลี้ยวง่าย เรื่องการเข้าโค้งไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตัวนี้ สำหรับตัว 650 cc นะครับ มีเพื่อนๆถามมาพี่ครับโช้คสามารถอัปเกรดได้ไหมโช้คหน้าโช้คหลังนะครับ อัปเกรดได้หมดนะครับผม ไปหาเทียบโช้คกับโช้คตามท้องตลาดได้นะครับ ความยาวนะครับ 40-45 เซนนะครับ เป็นโช้คมอเตอร์ไซค์โช้คแก๊สนะครับ เปลี่ยนได้หมดนะครับ อันนี้ผมก็สามารถ ขยับรูได้นะครับ ผมให้สูงให้ต่ำนะครับ ผมเจาะรูไว้แล้ว แล้วมาดูโช้คหลังนะครับ โช้คหลังตัวนี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะเอาโช้คของรถอะไรครับ พอดีไปเจอ ของรถเก่านะครับ ผมเป็นโตโยต้านะครับผมแต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นวีโก้หรือว่ามันจะเป็นแบบว่า เป็นโตโยต้าเป็นฟอร์จูเนอร์หรือว่าอะไรตัวยกสูงอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปหาเทียบตามร้านอะไหล่ครับ ตัวนี้เป็นของเก่านะครับ ไปยืมเข้ามาเทียบนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ 60 เซนนะครับผม ผมจะติดตั้งประมาณนี้ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีขาค้ำนะครับ โช้คก็อยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นโช้คของรถยนต์เลยนะครับวีโก้นะครับ ก็จะเป็นพวกวีโก้นะครับ ตรงนี้เขียนว่าโตโยต้าเดี๋ยวไปลองเทียบอยู่ไปเทียบดูก่อนนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดรู้จักว่ามันคือโช้ครุ่นอะไรนะครับ ผมช่วยคอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับผมจะได้ไปหาซื้อง่ายครับผม โช้คหลังใส่เป็นโช้ครถยนต์เลยนะครับผม กว้างๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมารอติดตามนะครับ ผมว่าออกมาจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เหลือแค่โช้คหลังนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ แล้วก็ไปเดินไฟ ก็สตาร์ทติดละลืมอีกอย่างนึงถังน้ำมันครับผม โอเค ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ใครที่ติดตามคันนี้อยู่ก็ เดี๋ยวมาเปิดราคานะครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปแจ้งราคานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ